สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ เนาะตามวันและเวลาตามแอปพลิเคชัน เมื่อวานฝนตกเนาะเราก็ไม่ได้เข้ามาที่ฟาร์มเลยมาดูว่ามีความเสียหายไหมก็ไม่ได้มีความเสียหายนะฮะ นี่ ก็ทุกอย่างอยู่ประจำที่เรียบร้อยอาจจะมีพื้นแฉะบ้างนะครับ ผมเดินเข้ามา แต่เสื่อนี่ปลิวไปนู่นแล้วเรือก็ลอยไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูน้องหอยขมรัตนะกันนะครับว่า ยังอยู่บ้างไหม นี่ฮะ อันนี้จะเป็นหอยเชอรี่ นี่จะเป็นหอยรัตนะกี่ตัวเรามาดูกัน นี่ 1 2 3ลูกกำลังเกิดอีกตัวหนึ่งนะลูกตัวเล็กกำลังเกิดก้นน้ำแหลม ลูกหอยที่ขึ้นมา ตามริมตะริมตามนี่นะ มาดูกัน นี่นะครับ หอยไซส์นี้เขาขายกันตัวละ 20-30 บาทนะ นี่ครับมาดูกันปล่อยลงไป2ตัว มาดูสัก2ตัวนะครับ เช็ดเช็ดเช็ด นี่ ครับเปลือกบางนะฮะหอยขมแต่น่าจะเปลือกบางมองทะลุแสงได้นะครับ เนี่ยเปลือกบางตัวใหญ่ไวแล้วครับเปลือกบาง โอเคครับอย่างนี้ครับประมาณนี้นี่โตแล้วครับ ตัวอย่างนี้ก็ 20-30 บาทครับอยู่ได้อยู่ โอเคครับ